สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้จอมมาคุยเฟื่องเรื่องน้ำที่วังกระโจมค่ะ ที่วังกระโจมที่ดินผ่อนได้ของเราเป็นแนวสวนเกษตรค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าที่ซื้อที่ดินตรงนี้สบายใจวางใจได้เลยค่ะ เรื่องน้ำใช้เพื่อการเกษตรเพื่อการเพาะปลูกค่ะ ที่นี่ของเรามีการบริหารจัดการน้ำที่ดีมากค่ะคุณลูกค้าค่ะ แปลงที่ดินของเราทุกแปลงด้านหลังจะติดรำรางคูคลองส่งน้ำทุกแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ ตรงคูคลองจะกว้างถึง 20 เมตรค่ะคุณลูกค้า มีน้ำใช้น้ำส่งตลอดทั้งปีค่ะคุณลูกค้า น้ำไม่แห้งค่ะคุณลูกค้า เพราะว่าของเรายังมีสระเก็บน้ำขนาดใหญ่อีก2สระ อีก และอีก7ลำรางค่ะคุณลูกค้านะคะ น้ำจาก2สระ แล้วก็จากครูคลองอีก7ลำรางนี้จะเชื่อมต่อกันลิงก์ต่อกันทั้ง7ลำรางค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าที่ซื้อที่ดินที่นี่นะคะ จะทำการเกษตรทำการเพาะปลูกสบายใจได้เลยค่ะนะคะ เพราะว่าเรามีการบริหารจัดการน้ำที่ดีมากค่ะ มีน้ำใช้เชื่อมต่อกันทุกแปลงค่ะนะคะ ที่นี่น้ำไม่แห้งค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ เพราะว่าที่ดินของเราจะเน้นเป็นกลุ่มแนวสวนเกษตรอยู่แล้วค่ะ ที่นี่ดินดำน้ำชุ่มค่ะนะคะ ปลูกพืชผักผลไม้ก็งอกงามค่ะคุณลูกค้าค่ะ วันที่ 16 นี้คุณลูกค้าแวะเวียนเข้ามาดูนะคะ ดูทำเลของเราก่อน ดูแต่ละแปลงของเราก่อนว่าเรามีการบริหารจัดการน้ำได้ดีมากค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ
ที่ดินของเรา ทั้ง100 กว่าไร่เนี่ย ทุกแปลงจะมีน้ำหลังแปลงพี่เอก
ครับ
ทุกแปลงเนี่ยจะติดน้ำหมดเลย
ใช่ครับ
น้ำในลำรางเนี่ยถ้ากลางวันจะเห็นได้ชัดคิดว่า 20 เมตรเนี่ยติดน้ำเลยและข้างหน้าก็เป็นถนนกว้าง 9 เมตร เพราะฉะนั้นการที่เรามีที่สักแปลงมีน้ำเพื่อการเกษตรเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลย นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆเลย ที่นี่วังกระโจมเมืองนครนายกที่เดียว และที่สำคัญครับ เราให้จองวันที่ 16 วันเดียวเท่านั้นเอง ที่สำคัญน้ำไม่แห้งนะครับ ที่เรากล่าวถึงว่าที่ดินหลังแปลงติดน้ำ 20 เมตร ความกว้างในลำร่องน้ำของเราเนี่ย เรามีสระขนาดใหญ่2สระลิงก์กันหมดเลย เรามีลำรางประมาณ7ลำรางเนี่ยลิงก์กันหมดถึงกันหมดเลย แล้วที่สำคัญที่แปลงนี้นะครับ ภาพรวมคือติดคลองธรรมชาติมากกว่า 1,000 เมตร มากกว่า 1 กิโลเลย นะครับ สวยงามเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เป็นเจ้าของที่สักแปลงหนึ่งแล้วมีน้ำเพื่อการเกษตร อย่างยามเนี้ยประเทศมีเหตุเพศภัยสิ่งหนึ่งเราอยู่แบบแนวเศรษฐกิจพอเพียงหลายบ้านเริ่มมาอยู่แล้วนะครับ มาปลูกกระต๊อบมาปลูกผัก ปลูกโน่นปลูกนี่นะครับ ก็มาดูได้วันที่ 16 ขอเรียนเชิญนะครับ วันเดียวนะครับ อย่าลืมพกแมสมาด้วยครับ ขอบคุณครับ